ช็อตระเบิดทรายข้างกรีนที่ลูกจมนะครับหรือว่าลูกไข่ดาวนั่นเองถือว่าเป็นอีกหนึ่งช็อตที่เล่นยากในกีฬากอล์ฟนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับจะมาช่วยให้ท่านผู้ชมนั้นเล่นช็อตนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับนั่นคือโปรช้างธงชัยใจดีครับ
ครับ
โปรช้างครับช็อต ระเบิดทรายข้างกรีนที่ลูกจมเนี่ยนะมันสำคัญอย่างไรครับ
ลูกนี้เป็นลูกที่เราต้องแก้ไขเฉพาะหน้านะครับ หลักก็มาจาก basic ก่อน เรามาใส่เทคนิคช่วยไปเล็กๆน้อยๆครับอาจจะช่วยให้นักกอล์ฟเนี่ยได้เล่นง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ
เทคนิคพิเศษของโปรช้างก็คืออะไรไปชมกันเลยครับ
ครับ
โปรช้างครับตอนนี้ช็อตนี้นะครับซึ่งลูกจมไข่ดาวเนี่ยถึงธงนะครับ15 หลาครับ
ครับก็
เริ่มจากการ set up เลย
จริงๆผมใช้ loft 60 นะครับเพราะฉะนั้นเบ้าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมเองแล้วนะใช้บอกเบ้า8พอเราก็มาเข้าเรื่องของการยืนการ
set up
set up เนี่ยครับสำคัญมากครับเพราะนั้นจะเห็นว่าเท้าเราเนี่ยด้านเท้าซ้ายจะสูงกว่าเท้าขวา
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมี slope เท้าเราต้องมั่นคงวางอยู่ในทรายให้มากที่สุดนะครับคือให้มีความกระชับและแน่น เปิดหน้าไม้นะครับสำคัญที่สุดครับลูกไข่ดาวเนี่ยผมเนี่ยจะเปิดหน้าไม้ให้มากที่สุด ก็คือหมายความว่า
แล้ว
การจับลำดับในการจับ grip นะครับหลังมือซ้ายนะครับต้องเป็นอุ้งนิดหนึ่งหรือว่าเป็นมี angle นะครับก็คือหมายความว่ามีมุม นะครับก็เหมือนกับว่าเราเหมือนกับเราจะให้มันทำมันให้มีอุ้งหน่อยนะครับตรงหลังมือซ้ายจะเห็นว่าตัว
ครับ
grip เราเนี่ย จะเห็นตัวหนังสือเนี่ยขึ้นมาข้างบน ตรงนี้สำคัญมากนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อเวลาเราจะตีนะครับ backswing พยายามให้ outside in ยิ่ง outside in มากเท่าไหร่โอกาสลูกก็จะลอยขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เวลา downswing ลงมาเนี่ยลงลูกเนี่ยประมาณสักหลังลูกประมาณสัก2 นิ้วนะครับ
พูดง่ายๆพอเราขึ้น
ครับ
backswing ให้มันชันเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกนั้นลงมาเนี่ยมุมก็
ใช่ใช่ ลงมามีความชันมากขึ้นแล้วมันจะเข้าไปในทรายลึกขึ้นตามที่เราจะกำหนดว่าต้องการให้ลึกขนาดไหน
มีความชันมากขึ้นนะครับ ครับ
เทคนิคนิดนึงครับเราจะใช้คอไม้ นะคอไม้ด้านนี้นะครับเป็นการตีครับ
ก็คือหลักๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
มี2อย่างเลยที่ผมสังเกตนะครับเราจะยืนอยู่ตรง
ครับ
slope แล้วก็เล็งไปทางด้านซ้ายนะฮะแล้วก็จะขึ้น
ใช่ ครับ
backswing ให้ชันนิดนึง
ใช่ครับ
แล้วก็มือซ้ายครับของธงชัยนะครับมันจะมี angle อยู่นะครับแล้วทำให้หน้าไม้นั้นเปิดนะฮะแล้วก็พอเราจดลูกเนี่ยจะจดไว้อยู่ตำแหน่งเขาเรียกว่าอยู่ตรงคอไม้
ครับ ใช่ครับ เปิด ใช่ครับเนี่ยสำคัญมากครับนี่ครับดูครับลองตีให้ดูครับ
นะฮะครับ โหลูกนี้ออกมา เยี่ยมเลยครับ
สบายมากเลยครับเห็นไหม
โอ้เยี่ยมมากเลยครับโปรช้างช็อตเมื่อสักครู่นี้อยู่ในวง3
ครับ
ฟุตเลยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมลองเอาเทคนิคของโปรช้างนะครับไปลองซ้อมดูนะครับช็อตบังเกอร์ข้างกรีนที่ลูกจมนะครับไม่ยากอีกต่อไปไปลองทำดูครับ